Continental จัดงานสุดยิ่งใหญ่ โชว์เคสไลน์อัพนวัตกรรมยานยนต์และยางรถยนต์ครบวงจร Continental Automotive Bangkok และ Continental Tires ประเทศไทย สองผู้นำวงการเทคโนโลยียานยนต์และยางรถยนต์จากเยอรมนี จัด showcase สุดยิ่งใหญ่ Continental Drive Future Mobility with Confidence ตอกย้ำความพร้อมในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์สู่ยุคใหม่ ด้วยโซลูชันครบวงจร ทั้งในด้านเทคโนโลยียานยนต์และยางรถยนต์ระดับพรีเมียม ครอบคลุมรถยนต์ทุกประเภท รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV โดยให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และความยั่งยืน ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการดำเนินธุรกิจ ชูนวัตกรรมพิเศษ Conti Seal และเทคโนโลยี Conti Silence ตอบโจทย์ทุกการใช้งานของผู้ขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าในทุกมิติ พร้อมเสริมแกร่งด้านความมั่นใจ ด้วยการลงทุนขยายโรงงาน Continental ในจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนของธุรกิจยาง Continental เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตให้พร้อมรองรับกับความต้องการของตลาดยางนั่นเอง
Yeah, overall the tire market is slightly improving, increasing, as we have seen that the total number of the cars registered in the Thailand is increasing since the last year. We also see the increase of the fuel consumption, so means that the
ยาง Continental เองนะคะก็ขานรับนะคะกับกระแสของรถ EV มาโดยตลอดนะคะเรามีการพัฒนาตัวยางนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เหมาะสมกับเทรนด์ของรถ EV ที่เข้ามาณตอนนี้เนี่ยรถของตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างมีข้อแตกต่างที่ต่างจากรถสันดาปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของยางเนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติที่ต่างกันไปในเรื่องของ1นะคะ rolling resistance ก็คือในเรื่องของการต้านทานการหมุนตัวรถไฟฟ้าเนี่ยมีมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความเน้นในเรื่องของเสียงที่ต้องเบาลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของแรงบิดของจากมอเตอร์ไฟฟ้าเองสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยางก็คงต้องพัฒนาตามไปกับตัวของรถยนต์ไฟฟ้าในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้นะปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Conti Seal นะคะก็คืออุดรอยรั่วอัตโนมัติทันทีเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะไม่มีspare tire มาในขณะเดียวกันก็จะมี Conti Silence นะคะก็จะเป็นโฟมที่อยู่รอบตัวของตัวยางนะคะก็จะช่วยให้ซับเสียงที่ระหว่างพื้นกับถนนได้มากขึ้นก็จะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
The products which are linked to the sustainability, we were the first tire manufacturer which has introduced the polyester yarn from the PET bottles in the serial production. And also we are the first tire manufacturers who has launched into the serious productions tire with the high share of the renewable material, the Ultra Contact NXT. The Ultra Contact NXT has up to 65% of the renewable and the recycled materials.
ค่ะในส่วนของสินค้าและผลิตภัณฑ์เองนะคะเราก็มุ่งมั่นที่จะทำอย่างไม่หยุดยั้งนะคะปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวที่เรียกว่า Conti Retex นะคะจะเป็นตัวที่ผลิตวัสดุทำจากวัสดุรีไซเคิลที่เป็น PET นะคะเข้ามาอยู่ในยางด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดในปี 2023 นะคะเราได้ launch Ultra Contact NXT นะคะซึ่งเป็นยางรุ่นแรกแล้วก็รุ่นล่าสุดนะคะที่จะใช้วัสดุหมุนเวียนนะคะแล้วก็วัสดุรีไซเคิลกว่า 65% อยู่ในยางของ Conti ซึ่งยางรุ่นนี้เนี่ยสมรรถนะเนี่ยก็คือในเรื่องของระยะเบรกหรืออะไรผ่านการทดสอบหมดแล้วแล้วก็เป็นยางที่ได้รางวัลมากมายระดับโลกค่ะ